อย่างหลักกากหมูแขกชัดก้อนหมูแล้ว <laughs> ยังไม่สุก <laughs> <laughs> เอานีนน่ยพี่น้องแต่จะมาหลายแทค้่ก็่ อ้ดจุอาไลน้เอมีอเนยพ่อเี้กับเเราจะไปบอกว่าเยพองียบอกผพัดลดลำหนาจักหน่อยให้่วยค่ะ

ไม่แต่นั้นเาบ้าครกั่งเสรติดกล่าวปะนี่มีอยู่นะแล้วแบเป็นบางตัวอันนี้มันอาจจะตายแล้วก็ได้นะตัวนี้เป็นยังไงเพราะววันนั้นเนี่ยกูแทะแข็งจะพังอ๋อขันขนาะจ้าที่ตันเล่าเฮ้ยมา ด้านใหญ่มเอเดียฆ่าขับข้างนี่แหแบกตู่กันน้อยเนี่ยตู่เหยียข้างมาลอนเอาโคไหลอย่างนี้ไหมลูกแล้วถ้ามันไม่กินอะไรมันถือแม่มันด่า Lange. Ja, na. Ja, <laughs> den Paul noch hier herholen. Ja. Ruf mal den Paul an, er soll er kommen. Wie ja, alt ist der? Auch acht, oder? Er ist Ja. So oder? Später dann แำ่มันฟังเพานองมันเสแต่นอนมันบอกเลมันต้องฟังมันทำาซงตุกคือตุกนอนไว้เยี้ยนี่ตรงเยี้นี่ มันเสียงวงตัวนี้ที่ักันมักันได้ดีมากเลยนะเนนจะเต็มเลยตัวนี้น่าจะดีเนี่ยี่แม่กินมาปเออบุญฉันอยู่กันตัวเนี้ยบุญอยู่บอย่าด่างงางนะเธแต่ก็แตกนะ ของทะเลป่าเนี้ทางฝั่งเนี้มันจะไม่ค่อยอร่อยเหมือนบ้านเรายกเว้นแซลมอนนะจะของทานไทยกัสิไปเที่ยวเมืองไทะไปเที่ยวเวียดนามมาสังคอยู่วันที่ยิบแปดหอดวันที่มันไปมันไปสามอาทิตย์เข้าไปขายทีห้างตรงนี้ท่ห้างนั่นคือของมัน เลื่อไปอีกแลาน้าอยู่ในยี่สิบกกครัาเือก้อนอะไรกันางใกับว่าคือโอ้ยโอ๊ยใจใจนึงแฉบแบครับผมอ้าวแอนนา เหินบล้วเป็นกลุ่มกิมได้บนวาคือจังบรนถือไปเหินแล้วเาอยากอย่าเดียวอืมโอ้ย ลูกพลุนยาเป็นกองกองอยูพ่พุนตนุจงดูอ้ป่าเอ,อ้ยต่ซำนี่กัเก็บเอาไปแจกเขาน้ำให้ดีบแบงก็ได้บุญน,น้ำกันบ้าให้บุญให้ไปหาเจา้าผู้เดียวซะป <laughs> ลูก <laughs> อันนี้ต้นนี้บาดปาแมยาก็ไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ใส่ไปซื้อตามห้างะ่ะมีค่ะเขาใสา่ปุ๋ยใส่ย,ยา พ่อแกไม่ให้ฉีดขนาดยาจะเอาจะฉีดมันทำไมยาเสียอันเอาอันอันนั้นใช่ไอ้พื่เทศแล้วยังหายป<ม>ุ้ยนันนะั้ฉันนี่อยากกินมากเลยแต่ฉันยังกินมันไม่ได้ทั้งลัวท้องเสียเป็นอาตัวบัทึมาไปกินลูกง,งของลูกเลยเหรอบม<อ>ื่อว่นนี้บางคนได้กินแล้วครับ <c oughs> ฉันรู้ตัวอยู่กับลูกไอ้เนี่ย <c oughs> คนีล <laughs> so cool, das ist so ja. gern. <laughs> <laughs> wir wir jetzt? Ja, eine Million Klicks und Sie sind schon fertig, weiß oh, heilig. damit?